ไปเตะบอลมัน
เอาบ่เสียอยู่เว้าดีคันก็เอาดีๆไอ้ไอ้ให้ อยากได้ตัวไหน
โอ้เรียบร้อยเพิ่นโนทอของเราสูเนาะเขียนมันเป็นขี้ก็เอาเอามันหิมซะทอน่ะ
เอาทุกตัวครับ
ลูกตัว
เห็นมันเป็นขี้ก็เอาทีมรถทอน่ะ มันบ่
เออ
เดี๋ยวกู
มื้อนี้โล เสีย ที่บ้าน
เอ้ยลงไป
ไปแม่โคก
ฮะ
ลงแม่ลง
ครับผม ค่อยไปครับ
เรียนละเรียนละ
เท่าไหร่นะ
มันก็บ่เห็น
ซื้อมาพันแปด
อีดีนะ
ซื้อ
เอารถเนาะ
บ่เห็นบ่เห็น
ซื้อมาเถอะ
เอาในน้ำมาหยิบเบิ่ง
ซื้อต่อเขาเจ้า
โอ้
เขาก็เอาเมมเขาก็มันจะมี
โอ้
เอาเมมออก
ใส่เมมว่ะ
เออ
โอ้มันก็กาบ่ถึกแล้วคันบ่ได้ถ่ายดูดูนะ
ตัวเสียเมมออก
สวัสดีครับผมอาโค Channel นะครับ มันอัดวะเนี่ย
อัดอัด
เอาแม่นเหรอ โอ้ว่ะ
ซื้อรถนะฝากเราสั่งดิ
สั่งอยู่สิ ป้าเนี่ยผู้สาว เอา
ไอ้น้องไอ้น้อง
มันจะได้จะเบิ่งเบิ่งยังไง
เบิ่งเอาเอาเอาเมมออก
เขามาเบิ่งเหรอ
เห็นหน้าอยู่นะจังซั่นน่ะ
ครับ โอ้เขาทาเลย
อืมเล่นกล้องไป เอ้ยพวกมึงจะพากันไปไหนเว้ย
ครับหนุ่มหล่อบ้านน้ำโมงของเราครับหมู่แปดนะครับหมู่แปดคือหมู่สองหมู่สองวะ
โอ้หมูแปดหน้าตา
เฮ้ยโอ้ว่าหมู่สองหน้าตาดีหมดทุกคนเด้อผมกับหมู่สองเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หมูแปดหมูแปด
หมู่แปดโอ้ยอย่างนี้หมู่แปดเนี่ย นะผู้เดียวอ่ะ
หมูสองบ้านปูไห่
บ่หมู่สองบ่
แข่งใกล้โพดเฮ้ย
เตะมาเลยดิ
ช่างเอครับอยาก
โอ้เขามาติ่มเนี่ย
ช่างเออยากอ้วนเนี่ยนะครับ
โอ้พุง
พุงครับบ่แม่นกล้ามนะครับ
เอาจะหยุดด้วยป่ะนี่
เฮาคนเดียว
อายเขาเพี่เขาเด้อเฮ้
จะร้องกันถอดเมม
เพี่เขาอายเขาเด้อ
มึงกันไหนไปเลย
นี่ทอน
ต้องเอาไปห้องไว้บ่นี่
บ่นี่ดิ
โอ้
เขาก็ไปซื้อเขาไปซื้อตัวเออแม่นเขาไปซื้อตัวที่ว่ามันเสียบเขากับคนโทรศัพท์อะ
มาศึกษาไปก่อนครับ
อยู่นี่อยู่นี่กับบ่มีเฮือน
อะคุยยังบ่รู้
อยู่นี่กับบ่มีเฮือน ตัวนี้ไปท้ายใต้น้ำ
โอ้ผมเคยพันคนเลยเด้ผู้ติดตามเลย
โอ้นี่อันนี้ไปคือยังโอ้
โอ้จอยซะแล้วเนาะเอาเอาเสียไปนี่
โอ้
รถหุ่นหมดเลยฮะ
แม่นบ่
เอเสียไป
ไปบ่ได้น่ะ
แม่นแม่นแม่น
ทางกันน่ะโอ้ลองไปเบิ่งรถ
ยาง
โควิดโควิดดักอยู่สะพานน่ะ
ให้ดู
หืม
ให้ดู
อะไรหาหายังไงนี่
หานี่นะกล้องเลยนะ
มือสองเบิ่งในเพจนะ
หาให้ดูยังว่า
น้องก็ไม่
บางยี่ห้อ
ก็ยังบอกให้หาให้ยังโอ้ยดอก
ส่งศูนย์เด้
อันที่เจ้าเส้น
สร้างเองก็ได้
หมอลำมาเนี่ย
ฮะ
หมอลำมันธาตุอ่ะอันนี้วะ
บ่มี หมอลำมันหาโทรศัพท์ไอ้
บ่
โทรศัพท์ใช่ไหมกันสั้นไม่กันสั้นอยู่ข้างบ้านมั้ง
ข่อยนึกว่า
อันนี้ดิอันเล่นน้ำแล้วนี่
สัตว์นี่แหละ
อันนี้ไปโดนน้ำ
วันนี้
โอ้บ่ละ บ่แล้ว
ยัง
น้ำข้างหลัง
พร้อมแล้วบ่นะนั่งพักกันนั่งอยู่นะ
มาถามอยู่
มีแห้งมาดิวะเนี่ย
เอาไปนั่นน่ะ
ฮีโร่
ตั้ง
บ่จุดมัดใจมัน
โอ้ยบ่คือดอก
กดเอากด
ใส่เบียร์กูนะ
อ้าวมันบ่ยากเลยล่ะพาขี่จักรยานมา
เอาวะต่อเบิดนะ ชูลงน้ำเดียวกันเดี๋ยวไอ้ลงนี่ก็บังแมนนี่
เออ
เต้นซี
หกสองไหม
ต่อไอ้ลำหนึ่งเตี้ย
ไอ้ใช่คางเดียวพายนี่
ทางแดง
สนุกละ
ทางเดียว
เอาอะเอาแข่งกันแล้วบ่นะ
หาเด้อ
เออสิหาให้ดอกไม่ยากดอก
เอาชุมพานี่คือบ่มาไฟ
เอาเอิญมาลงมาไหม
มาเมีย
แข่งกันอยู่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้มันไป
เร็ว
เออ
เอก พายกับเขาเด้อมึงน่ะ จุ่มยังไม่พายน่ะเอาแล้วเอาแล้ว เอา เดี๋ยวได้ไทยวะ
เดียวเดียว โอ้ยแพ้กันนี่เลย
เอกออกแห้งได้เอก เฮ้ยเก็บผักบุ้งมาสู้นะ ร้านตำบักหุ่งเขาปิดแล้ว
หาแนวไม่กินแรงไง
เอกเอกกูเล่นมึงอะไรเอกรอบต่อไปนะ พร้อมแล้วเนี่ย
มาเลยดิ
เอาแบบมาเลย
ประมาณนี้
ต่างว่าไปเรื่องเรา เอาสวยแล้วกูเลยกูเลยกูเลยมาเลย
ดี
ขี่หกมือไปนะ
ชิว